งานเข้า สมรักษ์ คำสิงห์ถูกร้องเรียน จากกรณีที่มีเด็กสาวอายุ 17 ปี ชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ได้โร่แจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองขอนแก่นเพื่อร้องทุกข์ถูกอดีตนักมวยชื่อดังเหรียญโอลิมปิกกระทำการอนาจารและลวนลามร่างกายในห้องพักโรงแรมแห่งหนึ่งในเขตเทศบาล ล่าสุดมีผู้สื่อข่าวได้ทำการสอบถามไปยัง นายสมรักษ์ คำสิงห์หรือบาส นักชกเหรียญทองโอลิมปิก มวยสากลสมัครเล่น ปี 1996 ถึงกรณีดังกล่าวที่เกิดขึ้น ซึ่งเจ้าตัวได้ทราบเรื่องแล้วและกำลังทำการแต่งตั้งทนายความเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมาย โดยสมรักนั้นได้ออกมาปฏิเสธและยืนยันว่าไม่ได้ทำอะไรด้วยเกียรติของลูกผู้ชาย และอดีตนักชกเหรียญทองโอลิมปิกไม่มีทางทำเช่นนั้นอย่างแน่นอน แต่เรื่องดังกล่าวเป็นเรื่องละเอียดอ่อนและตนเองก็ไม่ทราบมาก่อนว่าเด็กผู้หญิง 17 ปี เหตุการณ์ดังกล่าวมีกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้เป็นหลักฐานหลายมุม ส่วนตัวไม่อยากพูดอะไรมาก ทุกอย่างให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมาย และทิ้งท้ายไว้ว่า ยืนยันไม่ได้ทำอะไรแน่นอน